สวัสดีครับผมทุกท่านนะครับผมนะฮะ วันนี้เป็นเกียรติมากๆเลยนะครับผมนะที่ <laughs> สวัสดีครับผมทุกท่านครับผมสวัสดีครับผมนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับทั้งสองท่านครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs> ผมชักสตูดิโอก็ ฝากทักทายทุกท่านด้วยครับผมนะครับ โอ้โห ทั้งสองท่านครับผม พี่หมูเขียนแคปชั่นว่าอะไร <laughs> น้องเต้ประทับใจมากครับผมนะพี่หมูมีเซอร์ไพรส์
วันนี้มันเป็นวันที่ 9 เดือน 9 แล้วผมตั้งใจว่าผมมีรองเท้า ยี่ห้ออะไรนะ
ยี่ห้อ Converse ครับ
คอนเวิร์ต
Converse อยู่คู่หนึ่งคือผมมีรองเท้าอยู่คู่หนึ่งทีนี้มันลวดลายมันดูวัยรุ่นหน่อยตั้งใจจะให้เต้มาหลายครั้งแล้วบางทีก็ลืม
ครับ อ๋อ
พอดีวันนี้เต้นัดมาถ่ายทำ MV
MV
ชื่อเพลง
ชื่อเพลง Light the Way ครับ
Light the Way
Right the way อ๋อครับ
Light the Way พอดีผมก็นำรองเท้า Converse คู่นี้มาให้โชว์หน่อยสิ
ครับโอ้โหยกเลยเหรอครับ
เอียงนิดนึงเอียงนิดนึง
ยกเลยยกเลย
เออมัน
สวยงามสวยงาม
อ๋อขอโทษด้วยนะครับขอโทษนิดนึง
ก็เลยเอามาให้เต้โดยมารู้ที่นี่ว่าวันนี้คือวันเกิดเต้ ของเต้เต้อีกทีแล้วเสื้อหนังตัวนี้ใครให้
ได้
ซื้อหนังพี่ตุ๋ยมอบให้นะครับเก็บไว้ที่พี่ตุ๋ยมาประมาณ10 กว่าปีแล้วมันเก็บอยู่ในตู้เลยนะตู้อย่างดีแล้ว
คือ รองเท้าคู่นี้ก็ไม่ได้ใช้เพราะลวดลายมันคล้ายๆ Ibanez รุ่นอะไรนะลาย
ครับ
เนตอ๋อเรสตี
ดอกไม้
ครับ
ฟไวเจ
ลายพลอยแต่พอดีก็เห็นว่าเป็นเด็กที่น่ารัก <laughs> ก็เลยนำมามอบให้แล้วก็ตรงกับวันเกิดพอดีนะ
ถือว่าเจอเนื้อคงเนื้อคู่
ใส่ได้พอดีวันนี้ก็ถือเลิกงามยามดีเป็น
<laughs>
โซโล่ A C Happy Birthday นะขอให้มีความสุขความเจริญก้าวหน้า
ครับขอบคุณครับครับ ครับก้าวหน้า
คุณตุ๋ยอวยพร
ขอ ให้น้องเต้นะครับผลิตผลงานดีๆให้เป็นประโยชน์กับน้องๆหลายๆคนเป็นตัวอย่างแบบอย่างที่ดีคือตอนนี้ทำดีอยู่แล้วนะครับผมก็เป็นแบบอย่างที่ดีต่อๆไปให้กับน้องๆซึ่งติดตามของจันเต้ฝากหลายๆท่านนะครับผมที่เป็น FC ของจันเต้เต้นะครับผมแล้วก็อวยพรวันนี้ครบรอบ25 ปีของจันเต้นะครับผมเป็นฮะ
เราจะไม่บอกอายุ เป็นความลับ
นะครับ